เทคนิคการวิเคราะห์ภาษีหักณที่จ่าย ภาษีหักณที่จ่ายสำหรับนักบัญชีมือใหม่ ถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและยากกันเลยทีเดียวค่ะ กฎหมายมีหลายมาตรามีหลายหมวด นักบัญชีไม่สามารถจำได้หมด แต่นักบัญชีควรจำเทคนิคการตีความข้อกฎหมาย เทคนิคการจำข้อกฎหมายให้ได้ หักณที่จ่ายเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับองค์กร และเป็นเรื่องที่นักบัญชีอย่างเราหนีไม่พ้น ให้คุณจำนะคะ จำแค่สี่ข้อนี้ แล้วเรื่องหักณที่จ่ายจากที่ยากก็จะกลายเป็นง่ายค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใคร ใครเป็นผู้จ่าย ผู้จ่ายเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคล สอง จ่ายเงินได้ประเภทไหน เงินได้มาตรา สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ให้วิเคราะห์รายการค้าที่เกิดขึ้นว่าเป็นการจ่ายเงินได้ประเภทไหน สาม ผู้รับเงินเป็นใคร เป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคล และ สี่ ข้อสุดท้าย หักณที่จ่าย อย่างไร ยกตัวอย่างค่ะ จ่ายเงินเดือนให้พนักงาน หักณที่จ่ายอย่างไร วิเคราะห์การหักณที่จ่ายค่ะ หนึ่ง ใครเป็นผู้จ่าย นิติบุคคล บริษัทจ่ายเงินให้กับพนักงานก็คือบริษัท เป็นผู้จ่าย สอง จ่ายเงินได้ประเภทไหน เงินได้มาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง เงินเดือนถือเป็นเงินได้มาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง สาม ผู้รับคือใคร ผู้รับคือบุคคลธรรมดา สี่ หักณที่จ่ายอย่างไร สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง วิธีหักณที่จ่าย หักณที่จ่ายด้วยอัตราก้าวหน้า แค่นี้จบนะคะ